กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมอันนี้ตอนนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับของศึกมวยมันสนั่นเมือง เป็นฝั่งแดงนะครับเพชรบึงกาฬนะครับโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ จะปะทะกับฝั่งน้ำเงินแอ๊ดเทวดา ตอสุรัตน์นะครับผม เปิดมาในยกที่สาม ตอนนี้เลทอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผมแอ๊ดเทวดา ถึงสามสอง โอ้ย โอ้โห สำหรับ อ่าสองสองสามไฟล์หลังนี่ทาง เพชรบึงกาฬนะครับมีเสมอกัปตันทีมแล้วก็สองไฟล์ล่าสุดนี่ชนะเพชรสองแสงนะครับแล้วก็กัปตันทีมอีกทีหนึ่งส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับผมสามฟอร์มหลังก็ ชนะเพชรมาลัยแล้วก็ชนะจากัวแล้วก็มาเสมอกับยอดกล้านะครับผม มวยฝีมือทั้งคู่เลยคู่นี้ โอ้ เข่าแหลมแหลมโอ้ย โอ้โห จะนอกจะในนี่ได้หมดเลยคู่นี้ อุ้ย เทวดาโดนหมัดไปแต่ก็ยังนิ่งอยู่ ดูวงในบ้างโอ้ย เทวดาขวาง ขวางแต่แทงไม่ได้กรรมการแยกออกมาก่อน โอ้ยแทงขวา อุ้ยสองเพชรบึงกาฬ โอ้โห แต่เทวดานี่ทอทหารอดทนอยู่แล้วตัวนี้ โอ้ยเทวดาจิ้มหมัดไปโดนเข่าสวนมา โอ้ย ฮุกซ้าย โอ้ย โอ้ยโดนยางกระเด็นเลย รวบไว้ก่อนโอ้ยตี แทงคืนคืนสวนไป โอ้ยโอ้ย กรรมการจับแยกออกมาก่อน นะครับเหลือเวลาไม่ถึงยี่สิบวิจะจบลงแล้วสำหรับยกที่สาม โอ้ย เอาละครับหมดยกลงไปแล้วสำหรับยกที่สาม เอาละครับเรามาต่อกันในยกที่สี่ โอ้ยตอนนี้เลทข้ามไปอยู่ฝั่งแดงแล้ว ถึงห้าสาม ดูกันว่ายกนี้แอ๊ดเทวดาจะแก้เกมมายังไง โอ้ย จับแยกมาก่อน โอ้ย โอ้ยยกนี้แอดเทวดาฝ่ายเดินบ้าง ครับแทงได้ไหมโอ้ย ยันแย็บโอ้ยโดนเข่าสวนออกมา โอ้ย โอ้ย พยายามหักไม่ลงโดนเข่าแทงสวนไว้ ยังเดินอยู่โอ้ยลำตัวติดการ์ดเข่าซ้ายเข่าขวาคืนไว้ ขวางแทงได้ไหมโอ้โหกรรมการจับแยกมาก่อน โอ้ย โอ้ย บอกเลยว่าคู่นี้นี่ฟอร์มสดทั้งคู่เลย สดจีเลยเดียวบอกเลย มาดูว่าใครจะสดกว่ากันอุ้ย อุ้ย โอ้โหเข่าแหลมแหลม ไปแอเทวดา แอเทวดา โอ้ย อืม โอ้โห ได้เสียแน่นอนคู่นี้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้ย เอา ตีตีโอ้โห ยัดคาไปด้วย โอ้ยโอ้ โดนกัดขาล้มลงไป โอ้ยเอาคืน ดอกนี้เอาคืน โอ้ยเหลือเวลาอีก สิบวินาทีสุดท้ายนะครับผมสำหรับยกที่สี่โอ้ย เดือดจัดเลยบอกเลยคู่นี้ โอ้ย โอ้โห คนล็อกนี่เฮสนั่นเลยอ่าครับจบลงไปสำหรับยกที่สี่เดี๋ยวเรามารอดูต่อในยกสุดท้ายนะครับ เอาละครับเรามารอดูกันในยกสุดท้ายนะครับผม ยกตัดสินโอ้ยหัน หันตูดให้เลย <laughs> ยกสุดท้ายยกตัดสินสำหรับคู่เอกในศึกมวยมันวันศุกร์ไอ้มวยมันสนั่นเมืองนะครับขอโทษที สำหรับมวยมันสนั่นเมือง รอดูว่าใครจะสดกว่ากัน ตอนนี้เลทยังอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับถึงสิบช่วงตัวเลยเดียว โอ้ย โอ้ สำหรับส่วนตัวผมยังมองว่าคู่ขี้อยู่นะครับผมสำหรับคู่นี้ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ โอ้โหแต่ถ้า แอ๊ดเทวดานิ่งอยู่อย่างเงี้ย แอบมีเสียวเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่พี่เลี้ยงก็บอกไม่ต้องเดินแล้วทั้งคู่เลย ไม่ต้องเดินแล้ว โอ้ย น่าจะออกกันได้มากกว่านี้นะครับผม แต่ก็อย่างว่าครับกลัว พลาดท่าพลาดพลั้งไปก็เรียบร้อยเลย แม่ออกได้ สามหน้าเลย สำหรับส่วนตัวผมนะ ใครชนะก็ได้เสมอก็ได้ แม่ เป็นเพื่อนการก็ถอยอย่างเดียวแล้วไม่กล้าแลกไม่กล้าแล้ว ฝ่ายตั้งรับ ถอยอย่างเดียว บนล็อกก็ยังชี้โบชี้เบสอยู่เลย โอ้โห สีเหลืองทั้งฝั่งแดงแล้วน้ำเงินก็บอกไม่ต้องเข้าแล้ว พอแล้ว เอาละครับแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่ถึงยี่สิบวินาทีสำหรับยกที่ห้า ดูแล้วออกฝั่งไหนดี โอ้ยโอ้ย อ้าว อ้าว นี่เป็นเรื่อง เป็นเรื่องหรือเปล่า เพื่อนๆแฟนมวยมองยังไงคู่นี้ เอาละครับจบลงไปแล้วสำหรับยกที่ห้า โอ้มั่นใจทั้งคู่ โอ้ยออกได้หลายหน้าอยู่นะ คู่นี้ออกได้หลายหน้าอยู่ เอาเรามารอดูอยู่ที่กรรมการนะครับผม ผลการตัดสิน แล้วก็กรรมการท่านสุดท้าย ชูมือไปให้ที่ โอ้ฝั่งแดงเพชรบึงกาฬ โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ เฉือนเอาชนะคะแนนแอ๊ดเทวดา ต.สุรัตน์ไปได้ เอาละครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับคู่เอก ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ